เอา กินกินเอาไลฟ์สดแล้วมื้อนี้โรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยาร่วมกันทั้งหมู่1หมู่3หมู่3หมู่4ร่วมพัฒนาโรงเรียนทำความสะอาด โรงเรียน ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ทำความสะอาดโรงเรียน ร่วมกันทั้งหมู่1หมู่3หมู่4ห้วยเสียว
หันหน้าใส่กล้องนะ
หันหน้าใส่กล้องเด้อไลฟ์สดเด้อนี่เด้อไปยืน
หันแต่ว่าน่ะ
มาตะโดนแล้วมาตะโดนแล้ว
ใช่เอาส่งไปเขียนนะ
นี่ผู้ใหญ่หมู่1นี่ผู้ใหญ่หมู่4ผู้ใหญ่หมู่3อยู่มุมไหนบัว มาแล้วแล้วมาแล้วว่าหันเราโทรบอกอยู่
ขาบวม ผู้ใหญ่หมู่3ขาบวม มาบ่ได้
มาเยอะมาสิมาเยอะ
บ่เรามาแล้วเราไปแล้ว
บ่ละถามอยู่ว่านังหัน
เราขาบวม